สวัสดีนักศึกษาวิชาชีพครูในทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีนักศึกษาหลักสูตรป.บัณฑิตทางการสอนรวมไปถึงนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่ยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. กิตสุภัฒน์สารนอกอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์นะครับและเป็น ผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์กรมหาชนหรือที่เราเรียกย่อๆว่าสมศ.นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่30มกราคม2565นะครับก็พบกับผมและอาจารย์อีก2ท่านนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากทางคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลนะครับ ให้มาเป็นวิทยากรเพื่ออบรมให้ความรู้นะครับให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการสอบใบครูนะครับหรือว่าการรับการทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูนะครับ โดยในการนำเสนอนะครับในการบรรยายวันนี้เราก็จะ แบ่งการ พูดนะครับในรายวิชานะครับ ของวิชาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับซึ่งมี3มาตรฐานนะครับจะมีอาจารย์ มาบรรยายให้ความรู้ทุกๆคนเนี่ยนะครับ รวมด้วยกัน3ท่านนะครับโดยมีผมจะเป็นคนบรรยายในช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกก็คือเป็นเรื่องของมาตรฐานการเข้าใจสื่อดิจิทัลนะครับซึ่งมี เนื้อหาเนี่ยนะครับประเด็นความรู้อยู่10ประเด็นนะครับเป็นเนื้อหาที่ เยอะที่สุดใน3มาตรฐานเลยนะครับ ส่วนอีก2มาตรฐานนะครับมาตรฐานที่2ก็คือการเข้าถึงและการประยุกต์ใช้สื่อดิจิทัลนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่7ประเด็นนะครับและมาตรฐานที่3ก็คือการสร้างสรรค์และการแก้ปัญหานะครับก็จะมีอยู่8ประเด็นความรู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหานะครับแต่ละประเด็นนะครับแต่ละมาตรฐานในรายวิชาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าทำไมต้องสอบใบครูนะครับหรือใบประกอบวิชาชีพครูนะครับซึ่งหลักสูตร5ปีเนี่ยปกติก็จะได้ใบประกอบวิชาชีพครูเลยในสมัยก่อนนะครับแล้วก็หลักสูตรป.บัณฑิตนะครับตอนนี้ปรับเป็นหลักสูตร4ปีนะครับก็จะต้องมีการทดสอบนะครับรวมถึงหลักสูตรป.บัณฑิตและหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูนะครับก็ต้อง เข้ารับการทดสอบเช่นกันนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังกันนะครับว่าการทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูนะครับด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพตามมาตรฐานวิชาชีพครูเนี่ยนะครับครั้งที่1ครั้งแรกของปี 2565 เราเนี่ยนะครับมีรายละเอียดมีกำหนดการนะครับมีเกณฑ์ยังไงบ้างนะครับกำหนดการนะครับก็คือ จะมีการสอบนะครับวันที่ 18 และ 19 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 นะครับก็คือวันที่ 18 และ 19 ของเดือนหน้าก็ยังมีเวลาอ่านหนังสือเตรียมตัวอยู่เนาะนะครับซึ่งในการสอบจะมี 4 วิชานะครับสมัยก่อนเนี่ยการสอบมี 5 วิชานะครับแต่อันนี้ลดลง 4 วิชานะครับโดยมีรายละเอียดก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเราจะสอบ 3 วิชานะครับวิชาแรกเนี่ยจะสอบตั้งแต่ 9:30 นถึง 11 โมงนะครับนั่นก็คือการสอบวิชาการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะครับวิชาที่ 2 จะสอบตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่าย2นะครับเป็นการสอบวิชาการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับส่วนวิชาสุดท้ายวิชาที่ 3 จะสอบตอนเวลาบ่าย3ถึง4โมงครึ่งนะครับ 15 นาฬิกาถึง 16.30 น.นะครับเป็นการสอบวิชาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับซึ่งเป็นวิชาที่เราจะมาให้ความรู้กันในวันนี้นะครับ จากนั้นนะครับการสอบวันที่ 2 ก็คือวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับจะสอบตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับก็คือครึ่งวันเป็นการสอบวิชาชีพครูนะครับ โดยที่นะครับในการสอบเนี่ยนะครับสำหรับบุคคลที่ยกเว้นการสอบวิชาภาษาไทยเนี่ยนะครับก็จะได้แก่ ชาวต่างชาตินะครับหรือชาวไทยที่อยู่ระหว่างการศึกษาหรือปริญญาอื่นๆจากต่างประเทศนะครับหรือเป็นการเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับหรือหลักสูตรนานาชาติในประเทศไทยนะครับกลุ่มคนเหล่านี้จะได้รับการยกเว้นการสอบวิชาภาษาไทยนะครับทีนี้เรามาดูผู้ที่มีสิทธิ์สอบกันบ้างนะครับผู้ที่มีสิทธิ์สอบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้นะครับประเภทแรกก็คือ ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบและการประเมินสมรรถนะในครั้งที่1ในครั้งก่อนนะครับก็คือ เมื่อวันที่ 20 ถึง 21 กุมภาพันธ์ปี 64 นะครับปีที่แล้วนะครับ กลุ่มที่ไม่ผ่านนะครับคนที่สอบไม่ผ่านสามารถที่จะตรวจสิทธิสอบโดยกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านที่เคยได้ใช้ในการสมัครสอบครั้งที่ผ่านมาครั้งที่1ครั้งก่อนเนี่ยนะครับเข้าสู่ระบบการสมัครนะครับเพื่อที่จะดูข้อมูลตัวเองนะครับ เพื่อที่จะดูข้อมูลนะครับดูข้อมูลของเราในการสมัครสอบในครั้งนี้นะครับ ส่วนประเภทที่2นะครับก็คือผู้สมัครเข้ารับการทดสอบเป็นครั้งแรกนะครับ ผู้สมัครเข้ารับการทดสอบเป็นครั้งแรกนะครับก็คือ กลุ่มนี้สามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์โดยกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสนักศึกษานะครับใช้คำว่ารหัสนักศึกษานะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่สถาบันการศึกษาของท่านเนี่ยลงทะเบียนและบันทึกข้อมูลผ่านระบบตัว TEPIS นะครับหรือว่าระบบสารสนเทศผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับให้ท่านตรวจสอบตรงนี้นะครับกรณีที่ผู้สมัครเป็นชาวต่างชาตินะครับกรณีที่ผู้สมัครเป็นชาวต่างชาติให้ใช้เลขบัตรประจำตัวคุรุสภาที่สถาบันการศึกษาที่ตนเองเนี่ยศึกษาอยู่ออกไว้ให้นะครับ โดยในการกรอกก็กรอกผ่านระบบ TEPIS นะครับแทนเลขบัตรประชาชนนะครับ ค่าสมัครนะครับค่าสมัครเข้ารับการทดสอบนะครับจริงๆแล้วในการ สอบหนึ่งครั้งไม่ใช่เสียค่าสมัครอย่างเดียวนะครับดังนั้นผู้สอบควรจะ ทำให้เต็มที่นะครับในการสอบหนึ่งครั้งก็จะมีตั้งแต่ค่าเดินทาง นะครับ ค่ากินนะครับค่าสมัครสอบนะครับค่าที่พักนะครับรวมถึงค่าอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆมากมายนะครับดังนั้นผู้สมัครเนี่ยนะครับจะต้องทำให้เต็มที่นะครับแต่ตรงนี้เราพูดถึงค่าสมัครในการรับการทดสอบนะครับ คนไทยเนี่ยจะเสียวิชาละ300บาทนะครับ4วิชาก็คูณ300เข้าไปนะครับต่างชาติจะเสียวิชาละ500บาทนะครับและผู้เข้า สอบเนี่ยนะครับสามารถเลือกสนามสอบนะครับได้เป็นสนามหลักและสนามสำรองได้2จังหวัดนั่นเองนะครับโดยที่การเลือกเนี่ยนะครับลำดับแรกก็คือเป็นจังหวัดที่ต้องการสอบมากที่สุดและเลือกลำดับจังหวัดที่2เนี่ยลำดับที่2เนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่เราต้องการเข้าสอบรองลงมานะครับส่วนจังหวัดที่สามารถเลือกสอบได้ก็จะมี กรุงเทพมหานครนะครับนครปฐมนนทบุรีกาฬสินธุ์นครราชสีมามหาสารคามอุบลราชธานีพิษณุโลกเชียงใหม่นครศรีธรรมราชและสงขลานะครับก็ขอให้ท่านเลือก จังหวัดที่สมัคร ในการเดินทางของท่านสะดวกและมีเวลาเตรียมตัวมากที่สุดนะครับ ส่วนระบบวิธีการขั้นตอนและเงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับรวมถึงการบันทึกข้อมูลและการสมัครเข้ารับการทดสอบการประเมินสมรรถนะนี้นะครับให้ทุกคนดำเนินการตามประกาศสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะครับซึ่งผู้มีคุณสมบัติรับการทดสอบทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยนะครับก็สามารถสมัครเข้ารับการทดสอบได้ระหว่างวันที่ 19 ถึง 30 มกราคมนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับองค์กรมหาชนหรือที่เราเรียกย่อๆว่าสเสือททหารสศลานะครับสทศนะครับได้ที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับซึ่งในการประกาศชื่อผู้มีสิทธิสอบเข้านะครับก็จะประกาศในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับขอให้ท่านตรวจสอบได้ที่ลิงก์อีกเช่นเคยนะครับและในการประกาศผลสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่านก็จะประกาศในวันที่ 31 มีนาคมนะครับปี 65 นะครับโดยเกณฑ์การผ่านการทดสอบเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับต้องมีคะแนนในแต่ละรายวิชาไม่ต่ำกว่า60%นะครับของแต่ละวิชานะครับกรณีที่ เรามีวิชาใดวิชาหนึ่งไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ให้ตัวท่านเองเนี่ยนะครับให้ตัวเราเนี่ยเก็บผลไว้นะครับเพื่อที่จะไปสมัครแล้วก็สอบแก้นะครับในครั้งต่อไปโดยผลวิชาที่เราสอบผ่านแล้วเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้3ปีนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ นะครับวิชาไหนที่เราไม่ผ่านเราควรจะไปสอบให้ผ่านภายใน3ปีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ที่เราสอบผ่านเนี่ย มันจะ นะครับเป็นโมฆะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดข้อมูลอื่นๆนะครับท่านก็ทุกท่านนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่นะครับ www.ksp.or.th นะครับหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-280-0048 นะครับ สรุปนะครับสำหรับสรุปการสอบใบครูนะครับหรือว่าใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยจะสอบ2วันนะครับวันแรกเราจะสอบ3วิชานะครับก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับและวันที่2เราจะสอบ1วิชาก็คือสอบวิชาชีพครูนะครับ เกณฑ์การสอบผ่านทุกวิชานะครับเราต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า60%นะครับถ้าจะให้ปลอดภัยก็ให้มันได้เกิน60ขึ้นไปในทุกๆวิชานะครับขอย้ำว่าเป็น60%ไม่ใช่60คะแนนนะครับ60%ของทุกๆวิชานะครับโดยวิชาที่ไม่ผ่านเนี่ยเราเก็บผลแล้วก็ไปสอบแก้ไขได้ภายใน3ปีนะครับ ส่วนแนวทางในการสอบแต่ละวิชานะครับภาษาไทยเนี่ยส่วนมากก็จะ สอบผ่านมากที่สุดนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษก็จะเป็นวิชาที่รองลงมานะครับถ้าท่านไหนอ่านแบบเตรียมตัวแบบเข้มข้นนะครับอ่านมาอย่างดีเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับ ว่าท่านผ่านแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านไหนที่เคยสอบกพ.มาเนี่ยนะครับก็ นะครับจากการรีวิวจากการบอกของรุ่นพี่หลายคนเขาบอกว่าง่ายกว่าการสอบกพ.นะครับแต่ก็นี่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราประมาทนะครับขอให้เตรียมตัวดีๆและวิชาสุดท้ายนะครับเป็นวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับเป็นวิชาที่ จากการสอบถามหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเก็งข้อสอบไม่ได้เลยนะครับเพราะข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบเรื่องใหม่ๆเป็นข้อสอบที่มีการปรับอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นข้อสอบที่เป็นเรื่องอยู่รอบๆตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับถ้าใครอ่านหรือว่าเก็งแล้วก็ท่องจำพวกพรบคอมไปมากๆเนี่ยนะครับอาจจะผิดหวังนะครับขอให้เฉลี่ยกันดูหรือว่าขอให้ฟังในวันนี้ให้จบนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีอาจารย์3ท่านนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิชานี้นะครับ ส่วนเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะออกเยอะนะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับรอบๆตัวเราเลยนะครับเช่นเรื่องของนามสกุลไฟล์รูปภาพนะครับนามสกุลไฟล์วิดีโอนะครับเรื่องของ การทำงาน กับ การใช้ชีวิตกับเครื่องมือดิจิทัลนะครับเรื่องของการบริหารเรื่องสุขภาพดิจิทัลนะครับเรื่องของการ ถนอมสุขภาพถนอมสายตานะครับแสงสีฟ้าอะไรพวกนี้นะครับการนั่งใช้คอมนานๆนะครับแล้วก็พวกโปรแกรมพื้นฐานที่เราใช้สำหรับทำงานทำแผนการสอนทำวิจัยนะครับรวมถึงโปรแกรมอื่นๆที่ใช้ในการบริหารจัดการหรือการทำงานในโรงเรียนนะครับรวมถึงโปรแกรมที่ใช้ในการวัดประเมินผลนะครับนอกจากนี้วิจัยก็อย่าลืมเตรียมไปด้วยนะครับ เพราะอาจจะมีโจทย์ให้เราวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับแล้วก็ให้เขียนเป็นโครงร่างงานวิจัยนะครับบอกตัวแปรนะครับรวมถึงผลวัตถุประสงค์ นะครับแล้วก็สถิติที่ใช้นะครับดังนั้นอย่าลืมดูวิจัยด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของวิจัยนี้นะครับก็อาจจะไปอยู่ในส่วนของวิชาชีพครูนะครับในวันที่2นะครับและเทคนิคการเตรียมตัวสอบในวันที่2เนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับถ้าสอบเสร็จ3วิชาในวันแรกเนี่ยขอให้สบายๆนะครับอ่านหนังสือได้แต่อย่าอ่านหนักขอให้นอนหลับแต่หัววันนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทำหัวสมองให้โล่งให้ปลอดโปร่งนะครับตื่นให้เช้าออกกำลังกายอย่าเครียดนะครับแล้วก็ถ้ามีเครื่องดื่มอะไรที่สามารถทำให้เราสดชื่นได้นะครับเช่นเครื่องดื่มที่ ช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่าหรือว่าสมอง ทำงานได้ดีเนี่ยพวกเครื่องดื่มบำรุงสมองอะไรต่างๆเราก็สามารถดื่มได้แล้วก็ทานอาหารเช้าด้วยนะครับแต่อย่าทานเยอะเกินไปเดี๋ยวจะทำให้เรา อึดอัดนั่งนานแน่นท้องท้องอืดแล้วก็คิดอะไรไม่ออกนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับเป็นการ intro นะครับให้เราฟังเกี่ยวกับการสอบนะครับหรือการรับการทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูนะครับครั้งที่1ของปี65นะครับ เดี๋ยวเราในเบรกต่อไปนะครับหรือว่าในคลิปต่อไป EP ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึง เนื้อหานะครับที่เป็นผังการสร้างข้อสอบหรือว่าตัว Test Blueprint ของรายวิชาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับ ซึ่งมีอยู่3มาตรฐานนะครับ3มาตรฐานนะครับและมีประเด็นการศึกษาอยู่ทั้งหมด25 ประเด็นนะครับมีอาจารย์บรรยาย3ท่านนะครับและในส่วนของการบรรยาย part แรกนะครับมาตรฐานแรกเรื่องการเข้าถึงการเข้าใจสื่อดิจิทัล10 ประเด็นแรกเนี่ยจะเป็นผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตสุพัฒน์เนี่ยนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบในการให้ข้อแนะนำนะครับแล้วก็บรรยายเรื่องของตัวผังข้อสอบหรือว่าตัว Test Blueprint นี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกแล้วก็เรามาเจอกันในเบรกต่อไปนะครับสำหรับในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนักศึกษาวิชาชีพครูทุกท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปในเบรกต่อไปครับสวัสดีครับ